ผลงานของโปรกอล์ฟสาวไทยในการแข่งขัน LPGA ทัวร์รายการ The ANNIKA DRIVEN by GAINBRIDGE at Pelican จัดขึ้นที่สนาม Pelican กอล์ฟคลับ ฟลอริดา สหรัฐอเมริกา ชิงเงินรางวัลรวม 3,250,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 117 ล้าน1แสนบาท ของคืนวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2566 ซึ่งเป็นผลการแข่งขันของรอบวันที่ 3 โปรเหมียว แพตตี้ ประพังกร ทวัฒนกิจ โปรสาววัย 24 ปี เจ้าของแชมป์ LPGA ทัวร์1รายการ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 74 ของโลก ทำคะแนนได้ 13 อันเดอร์พาร์ 197 อยู่อันดับที่ 4 ร่วม โดยรอบสุดท้ายจะเริ่มทีออฟหลุมแรกเวลา 22:51 น.ตามเวลาประเทศไทย โปรว่านจารวีบุญจันทร์ โปรสาววัย 24 ปี ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 190 ของโลก ทำคะแนนได้ 8 อันเดอร์พาร์ 202 อยู่อันดับที่ 17 ร่วม โดยรอบสุดท้ายจะเริ่มทีออฟหลุมแรกเวลา 21:56 น.ตามเวลาประเทศไทย โปรเมเอริยาจุธานุการ โปรสาววัย 27 ปี เจ้าของแชมป์ LPGA ทัวร์ 12 รายการ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 60 ของโลก ทำคะแนนได้ 8 อันเดอร์พาร์ 202 อยู่อันดับที่ 17 ร่วม โดยรอบสุดท้ายจะเริ่มทีออฟหลุมแรกเวลา 21:45 น.ตามเวลาประเทศไทย โปรแจน วิชานีมีชัย โปรสาววัย 30 ปี ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 188 ของโลก ทำคะแนนได้ 8 อันเดอร์พาร์ 202 อยู่อันดับที่ 17 ร่วม โดยรอบสุดท้ายจะเริ่มทีออฟหลุมแรกเวลา 21:45 น.ตามเวลาประเทศไทย โปรพราวชเนตตี WANNASAEN โปรดาวรุ่งวัย 19 ปี เจ้าของแชมป์ LPGA ทัวร์1รายการ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 48 ของโลก ทำคะแนนได้ 7 อันเดอร์พาร์ 203 อยู่อันดับที่ 24 ร่วม โดยรอบสุดท้ายจะเริ่มทีออฟหลุมแรกเวลา 21:12 น.ตามเวลาประเทศไทย โปรแหวนพรอนงค์เพชรล้ำ โปรสาววัย 33 ปี ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 180 ของโลก ทำคะแนนได้ 6 อันเดอร์พาร์ 204 อยู่อันดับที่ 32 ร่วม โดยรอบสุดท้ายจะเริ่มทีออฟหลุมแรกเวลา 21:01 น.ตามเวลาประเทศไทย โปรจูเนียร์จัสมินธิดาภา SUWANNAPURA โปรสาววัย 30 ปี เจ้าของแชมป์ LPGA ทัวร์ 2 รายการ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 115 ของโลก ทำคะแนนได้ 6 อันเดอร์พาร์ 204 อยู่อันดับที่ 32 ร่วม โดยรอบสุดท้ายจะเริ่มทีออฟหลุมแรกเวลา 20:39 น.ตามเวลาประเทศไทย และโปรจีนอัธยาธิติกุล โปรดาวรุ่งวัย 20 ปี เจ้าของแชมป์ LPGA ทัวร์ 2 รายการ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 9 ของโลก ทำคะแนนได้ 5 อันเดอร์พาร์ 205 อยู่อันดับที่ 41 ร่วม โดยรอบสุดท้ายจะเริ่มทีออฟหลุมแรกเวลา 20:39 น.ตามเวลาประเทศไทย ส่วนทางด้านผู้นำเดี่ยวของวันที่ 3 คือ เอมิลี่ คริสติน พีเดอร์เซน โปรสาวชาวเดนมาร์ก มืออันดับ 137 ของโลก ทำคะแนนได้ 18 อันเดอร์พาร์ 192 โดยรอบสุดท้ายจะเริ่มที่ออฟหลุมแรกเวลา 23:02 น.ตามเวลาประเทศไทย สามารถรับชมได้ทางช่อง Golf Channel Thailand HD Plus โดยรอบสุดท้ายคืนวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน จะเริ่มถ่ายทอดสดเวลา 1 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย 11 โปรกอล์ฟสาวไทยที่เข้าร่วมแข่งขัน LPGA ทัวร์รายการ The ANNIKA DRIVEN by GAINBRIDGE at Pelican จัดขึ้นที่สนามเพลิแคนกอล์ฟคลับมลรัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ชิงเงินรางวัลรวม 3,250,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 115 ล้าน3แสนบาท ระหว่างวันที่ 9 ถึง 12 พฤศจิกายน 2566 1. โปรพราว ปวริษายกทวน โปรสาววัย 29 ปี ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 174 ของโลก ทำเงินรางวัลไปแล้ว 559,200 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 19 ล้าน8แสนบาท โดยวันแรกจะเริ่มที่ออฟหลุมแรกเวลา 19:21 น.ตามเวลาประเทศไทย 2. โปรเหมียว แพตตี้ประพังกร ทวัฒนกิจ โปรสาววัย 24 ปีเจ้าของแชมป์ LPGA ทัวร์1รายการ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 74 ของโลก ทำเงินรางวัลไปแล้ว 2,302,613 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 81 ล้าน7แสนบาท โดยวันแรกจะเริ่มที่ออฟหลุมแรกเวลา 19:32 น.ตามเวลาประเทศไทย 3. โปรพราวชเนตี WANNASAEN โปรดาวรุ่งวัย 19 ปีเจ้าของแชมป์ LPGA ทัวร์1รายการ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 48 ของโลก ทำเงินรางวัลไปแล้ว 310,543 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 11 ล้านบาท โดยวันแรกจะเริ่มที่ออฟหลุมแรกเวลา 20:05 น.ตามเวลาประเทศไทย 4. โปรแจนวิชานีมีชัย โปรสาววัย 30 ปี ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 188 ของโลก ทำเงินรางวัลไปแล้ว 1,320,196 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 46 ล้าน8แสนบาท โดยวันแรกจะเริ่มที่ออฟหลุมแรกเวลา 20:27 น.ตามเวลาประเทศไทย 5. โปรเปียโน อภิชยา YUBOL โปรดาวรุ่งวัย 21 ปี ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 203 ของโลก ทำเงินรางวัลไปแล้ว 170,127 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 6 ล้านบาท โดยวันแรกจะเริ่มที่ออฟหลุมแรกเวลา 23:35 น.ตามเวลาประเทศไทย 6. โปรว่านจรวีบุญจันทร์ โปรสาววัย 24 ปี ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 190 ของโลก ทำเงินรางวัลไปแล้ว 220,241 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 7 ล้าน8แสนบาท โดยวันแรกจะเริ่มที่ออฟหลุมแรกเวลา 23:46 น.ตามเวลาประเทศไทย 7. โปรเมเอริยาจุธานุการ โปรสาววัย 27 ปีเจ้าของแชมป์ LPGA ทัวร์ 12 รายการ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 60 ของโลก ทำเงินรางวัลไปแล้ว 11 ล้าน 195,170 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 404 ล้าน3แสนบาท โดยวันแรกจะเริ่มที่ออฟหลุมแรกเวลาเที่ยงคืน 8 นาทีตามเวลาประเทศไทย 8 โปรจีน อาทยาธิติกุล โปรดาวรุ่งวัย 20 ปีเจ้าของแชมป์ LPGA ทัวร์ 2 รายการ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 9 ของโลก ทำเงินรางวัลไปแล้ว 3,513,556 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 124 ล้าน6แสนบาท โดยวันแรกจะเริ่มที่ออฟหลุมแรกเวลาเที่ยงคืน 19 นาทีตามเวลาประเทศไทย 9 โปรจูเนียร์ จัสมิน ธิดาภา SUWANNAPURA โปรสาววัย 30 ปีเจ้าของแชมป์ LPGA ทัวร์ 2 รายการ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 115 ของโลก ทำเงินรางวัลไปแล้ว 3,269,640 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 116 ล้านบาท โดยวันแรกจะเริ่มที่ออฟหลุมแรกเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาประเทศไทย 10 โปรโม โมริยาจุธานุการ โปรสาววัย 29 ปีเจ้าของแชมป์ LPGA ทัวร์ 2 รายการ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 116 ของโลก ทำเงินรางวัลไปแล้ว 6,844,375 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 242 ล้าน8แสนบาท โดยวันแรกจะเริ่มที่ออฟหลุมแรกเวลาเที่ยงคืน 52 นาทีตามเวลาประเทศไทย และ 11 โปรแหวน พรอนงค์เพชรล้ำ โปรสาววัย 33 ปี ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 180 ของโลก ทำเงินรางวัลไปแล้ว 4,912,996 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 174 ล้าน3แสนบาท โดยวันแรกจะเริ่มที่ออฟหลุมแรกเวลาเที่ยงคืน 52 นาทีตามเวลาประเทศไทย ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ